จุดประที่เทียนทงองผงอุภาพอาพิว่ารัตนไตในทั้งสามท่นเป็นเนื้อนาบุญน้อมึงนำมาประจําในดวงคิตไม่คิดคลายน้ำบัตรนี้ได้เวลามหาเลิกถวยเทียบเบือกติงนภาฟ้าสดใสบายสีงามตามฉับพันนาย เป็นเครื่องหมายชี้นำการทำดีทำพิธีีเชินครูเลสูขวันกำหนดเอาวันแรงหนึ่งค่ำประสบสีให้ไหว้ครูผู้สอนสั่งในทางดีครูผู้มีแต่ให้ใจเมตตาครูผู้มีแต่ความรักสลัะจิตสอนลูกศิษย์ให้รู้ลึกการศึกษา เดเมื่อครูปุกปั้งแต่งเลงสัทธ,ธาครูนำพาเจ้าไปแห่งดดงามประดุษจาราเทียนทองส่งชีวิตดุดเข็มทิศนำไปไม่ตกตาดุดภูแพ่ลมเย็นเป็นประจำขูคือคำที่โดเดเย่นเป็นมงคลเป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตครูคือผู้ศักดิ์สิทธิ์ไม่สับสน นับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในใจตนเธอทุกคนจงจดจำและปูมกใจ